เกินต้านศิลปินหนุ่มคนนี้ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย จองกุก bts ได้รับความนิยมทั่วโลกและไม่เพียงแค่แฟนๆที่ติดตาม K-ป๊อป เท่านั้นที่รู้จัก แต่ยังรวมไปถึงคนอื่นๆที่ไม่ได้รู้จัก K-ป๊อป ก็ยังรู้จักชื่อของศิลปินหนุ่มคนนี้อย่างแน่นอน ล่าสุดมีรายงานว่าจองกุกได้รับการโหวตให้เป็นไอดอลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย ในรายการไอดอลแชมป์ด้วยคะแนนโหวตมากถึง หนึ่งจุดหนึ่ง กว่าล้านโหวต โครงการโหวตพิเศษระดับโลกของไอดอลแชมป์เป็นการสำรวจที่จัดขึ้นทุกเดือนเพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับไอดอลที่โด่งดังที่สุดในประเทศต่างๆ จองกุกยังจะได้รับโฆษณาซับเวย์ด้วยวลี แฟนไทยเชียร์จองกุก แบบสำรวจมีผู้ได้รับการเสนอชื่อ สิบห้า คนได้แก่ ลิซ่า แบล็คพิงค์ แบมแบม ก็อตเซเว่น เตน เอ็น ซี ที และอีกมากมาย ไอดอล ห้า อันดับแรกที่ได้รับการโหวตมากที่สุดได้แก่ จองกุก bts คว้าอันดับที่ หนึ่ง แบมแบม ก็อตเซเว่น อันดับที่ สอง แดฮวี เอ บี ซิก ไอ เอ็กซ์ อันดับที่ สาม ลิซ่า แบล็คพิงค์ อันดับที่ สี่ ในขณะที่ซูโฮ เอ็กโซ อยู่ในอันดับที่ ห้า และนี่ก็เป็นเนื้อหาคลิปข่าวที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ